โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของโปรแกรมก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างโปรเจกต์กันนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็จะมีนะครับหน้าจอล็อกอินเป็นฟอร์มล็อกอินแบบนี้นะครับสำหรับการ ยืนยันตัวตนเข้าใช้งานนะครับ จะสังเกตว่าฟอร์มนี้นะครับจะเป็นแบบ มีฟอร์มแม่อยู่ด้านนอกนะครับ เรียกว่าเป็น MDI Parent Form นะครับ ส่วนฟอร์มล็อกอินตรงนี้ก็จะเป็นฟอร์มลูกนะเราเรียกว่าเป็น MDI Child Form นะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับเวิร์กช็อปของเราจะเป็นแบบ MDI Application นะครับ เขาจะมีฟอร์มแม่ฟอร์มหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะเปิดฟอร์มลูกเป็นฟอร์มย่อยๆได้หลายฟอร์มนะครับ โอเค ทีนี้เราจะล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ ผมจะทดสอบระบบ Point of Sale ให้ดูนะ กดล็อกอินครับ สังเกตนะครับว่าเมื่อล็อกอินสำเร็จเนี่ยเขาจะแสดงพวก menu bar ตรงนี้นะครับ แล้วก็ toolbar ตรงด้านขวามือนะครับ เราสามารถที่จะขยายฟอร์มนี้ให้เต็มจอได้นะครับ กดตรง maximize แบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมตั้งค่าเริ่มต้นให้มันเป็นจอเล็กๆ แบบนี้นะครับ จะได้ดูได้ง่ายนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรา ล็อกอินเข้ามานะครับ เราสามารถที่จะล็อกเอาท์ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็โปรแกรมจะถามว่าต้องการปิดฟอร์มแล้วก็ล็อกเอาท์ใช่ไหมนะครับ ก็ตอบ yes นะครับ ก็จะกลับมาสู่หน้า ฟอร์มล็อกอินอีกครั้งหนึ่งเนาะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้ตั้งค่า username password ไว้แล้วนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องพิมพ์เนาะ จะได้รวดเร็วนะครับผมจะล็อกอินอีกครั้งนะครับ ทีนี้ มาดูโมดูลหลักๆของเรานะครับ ก็จะเป็นตัว product management ตรงนี้ ตรงนี้ใช้สำหรับจัดการสินค้านะครับ ในฟอร์มนี้เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับ แล้วก็อัปเดต delete แล้วก็ค้นหาได้นะครับ อย่างเช่น ผมค้นหาแบบนี้เนาะ พิมพ์ AA แล้วก็ enter ได้เลย จากนั้นก็ลบแล้วก็ enter อีกครั้งจะเป็นการ refresh นะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ทดสอบให้ดูเนาะ เป็น CRUD ธรรมดานะครับ ก็จะให้มาดูตรง unit in stock นะ เป็น ยอดสินค้าคงเหลือในร้านนะครับ จะเป็นตัวเลขกลมๆแบบนี้ ซึ่งต่อไปผมจะ ไปขายสินค้าแล้วก็ตัดสต็อกให้ดูว่าตัวเลขเหล่านี้จะลดลงหรือไม่เนาะ โอเคนะ ต่อไปผมจะเปิด point of sale form ขึ้นมานะตัวนี้ ผมจะลองขายสินค้าดูสัก 3-4 ชิ้น ก็ให้ทำการป้อนบาร์โค้ดเข้าไปนะครับ อันนี้บาร์โค้ดเลข1ก็ซื้อ 1 ชิ้นนะครับ บาร์โค้ดเลข2นี่จะซื้อสัก 2 ชิ้นนะ สังเกตตรงนี้นะครับเนี่ย ผมสามารถที่จะเคาะ enter เพื่อที่จะเพิ่มรายการตรงนี้ได้นะ quantity ไหมครับจำนวน หรือสามารถที่จะ ดับเบิลคลิกตรงนี้แล้วก็แก้ไขตรงนี้ได้นะเนี่ยยอดที่ขายนะครับผมจะเปลี่ยนเป็น 3 ดูนะ แล้วกด enter เห็นไหมครับ ยอดก็จะเป็น 3 แล้วตอนนี้ผมจะเปลี่ยนกลับเป็น 2 เหมือนเดิมนะ ต่อไปมายิงอีกนะ เป็นบาร์โค้ดที่ 3 ตัวนี้เนาะ ก็จะซื้อ 3 ชิ้นนะครับ อีกอันนึง อันนี้ก็จะซื้อ 4 ชิ้นผมจะทดสอบ 4 รายการนะครับ บาร์โค้ด1 2 3 4 เรียงกันไปแบบนี้ แล้วก็จำนวนที่ซื้อจะเป็น 1 2 3 4 เรียงกันไปเหมือนกันนะครับ ต่อไปหลังจากที่ยิงบาร์โค้ดเสร็จแล้วนะครับกำหนดจำนวนที่จะขายได้แล้วก็ ป้อนตัวนี้นะ รับเงินตรงช่อง Tender ตรงนี้นะครับผมจะรับเงินมา 23,510 บาท .25 นะครับ ก็ทอน 9 บาทนะครับตรงนี้ จากนั้นก็กด save นะครับ แล้วก็ตอบ yes เขาก็จะบอกว่า save เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะ หลังจากที่ผมคลิกโอเคเขาจะรัน เลขที่ใบเสร็จให้อัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เป็น 1 อยู่นะ เห็นไหมครับนี่เป็น 2 แล้ว ทีนี้มาดูก่อนนะครับว่าเขาสามารถที่จะ ตัดสต็อกได้หรือไม่เนาะ เอาไปเปิดตัวฟอร์ม Product ออกมา ก็จะสังเกตว่า Product ตัวที่ 1 เนี่ย ซื้อไป1ชิ้นเนาะเขาก็เหลือ 49 ถูกแล้วนะครับ Product Barcode เลข2เนี่ยซื้อไป 2 ชิ้นก็เหลือ 98 ก็ถูกต้องนะครับProduct Barcode ตัวที่ 3 นี่ซื้อไป 3 ชิ้นก็เหลือ 117 นะครับเขามีอยู่ 120 เนาะ ตัวที่ 4 ก็เหมือนกันนะครับ ตัดไป 4 เหลือ 96 อันนี้ก็ถูกต้องเห็นไหมครับ โอเค ต่อไปจะมาทดสอบพวกบาร์โค้ดอื่นๆบ้างนะครับ อย่างเช่น 5 6 7 8 เนาะ เขาก็จะเป็นตัวเลขกลมๆแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย ลองดู เปิด point of sale ขึ้นมานะ ตอนนี้เลขที่ใบเสร็จเลข 2 แล้วนะครับตรงสังเกตนะ บาร์โค้ดเลข 5 ผมจะซื้อ 1 ชิ้น บาร์โค้ดเลข 6 ก็จะซื้อ 2 ชิ้น บาร์โค้ดเลข 7 ก็จะซื้อ 3 ชิ้น บาร์โค้ดเลข 8 ก็จะซื้อ 4 ชิ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ป้อนจำนวนเงินที่รับมาจากลูกค้านะครับ 4,100.50 พอดีครับ ก็ทอน 20 จากนั้นจะลองตัดสต็อกนะครับ ขายตัดสต็อก ตอบ yes สังเกตนะว่าเลขที่ใบเสร็จไปที่เลข 3 แล้ว โอเค อันนี้ก็ work นะครับ เลขที่ใบเสร็จตรงนี้เขาจะรีเซ็ตทุกปีนะ ผมเขียนไว้เป็นลิงก์นะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้ภาษา SQL นะครับตรงนี้เนาะ จากนั้นไปดูนะครับว่ามีการตัดสต็อกแล้วหรือยังนะ Product ตัวที่5 80เหลือ 79 นะครับ Product ตัวที่ 6 ก็จะเป็น เหลือ 58 เนาะตัดไป 2 Product ตัวที่ 7บาร์โค้ด7เนี่ยตัดไป 3 เหลือ 47 ถูกแล้วนะ แล้วก็ Product Barcode เลข 8 เนี่ย เหลือ 76 นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด 80 เนาะโอเค ตัวนี้ก็ work แล้วนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของโปรแกรมนะครับคร่าวๆเพื่อที่จะทำให้เรามองเห็นภาพว่าโปรแกรมที่เราจะพัฒนาต่อไปนี้เป็นอย่างไรเนาะ ก็หลักๆจะเป็นการนะครับ เป็นคอร์สที่ต่อเนื่องมาจากคอร์สที่ผ่านมานะครับ ก็คือคอร์ส C Sharp SQL Server โดยใช้ Entity Framework Core 6.0 นะครับ ซึ่ง ถ้านักเรียนท่านใดที่ต้องการจะเรียนภาษา C Sharp ก็สามารถไปดูได้ใน โปรไฟล์ของผู้สอนเลยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างโปรเจกต์กันในเลคเชอร์ต่อไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ